มาครับ มาร่วมเล่นเกม เพื่อร่วมก้าวไปรับรางวัลที่แบบดีจริงๆของพวกเรา ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ตอบคำถามมาอย่างจริงจัง ตั้งแต่เกมที่ 41 42 นะครับ ไล่มาจนถึงเกมนี้เป็นเกมที่ 44 นะครับ ผมก็จะขออนุญาตเฉลย ด้วยการยกตัวอย่างง่ายๆว่า เราอยากจะให้คนในหมู่บ้านหรือตำบลหนึ่งๆเนี่ยเก่งทางด้านการช่างเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ง่ายนัก แต่ถ้าเราจัดทีมครูพร้อมเครื่องมือเนี่ยจัดให้เป็นเหมือนห้องสมุดเลยนะ มันไม่ใช่ห้องสมุดหนังสือนะ แต่เป็นห้องที่เก็บเครื่องมืออย่างเป็นระเบียบ อย่างเช่นสว่านมีทั้งหมด สว่านเบอร์แบบนี้เนี่ย7ตัว ไขควงเบอร์ 3 ประแจเบอร์ 4 อย่างละ 3 ตัวจัดวางไว้ เปิดโอกาสให้มาเซ็นเบิกเครื่องมือไปได้ง่ายๆ มาส่งคืนเองได้ง่าย เราไปฝึกชาวบ้านหน่อยนึง แล้วก็เติมให้นิดนึง ชาวบ้านเขาก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยในการไปทำงานช่างในการทำมาหากินได้ง่ายขึ้น เขาเรียกว่าการอำนวยความสะดวกครับ เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่หมู่บ้านนี้เนี่ยทำได้ดีแล้ว ก็มีโอกาสที่จะไปช่วยให้หมู่บ้านอื่นเนี่ยดีขึ้นได้อีกในเรื่องงานช่าง แต่ด้วยภูมิปัญญาของคนเราทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้แค่มีภูมิปัญญาด้านงานช่าง แต่มันเป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับการทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมีมูลค่าขึ้นมา มันเหมือนกับถ้าเราไม่มีความรู้ เราก็จะไม่รู้ว่าปลูกพืชอะไร แต่บางคนเนี่ยสามารถที่จะปลูกพืชให้ทั้งอร่อย แล้วก็มีมูลค่าสูงขึ้นมาได้ คนเราสามารถทำให้เหล็กถลุงเหล็กธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นเหล็กที่มีราคาได้ แล้วเปลี่ยนจากเหล็กธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องจักรเครื่องมือ ซึ่งมีราคามากกว่าเป็น 10 เท่า เป็น100เท่าของราคาเหล็กทั่วไปได้ คนเราสามารถทำได้ครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถอำนวยความสะดวกได้ ก็ด้วยอะไรครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปบังคับให้ใครในเมืองไทยเนี่ย70 ล้านคนเป็นคนดีหมดไม่ใช่ แต่เราเปิดโอกาสให้คนที่อยากดี เราคัดเข้ามา ซึ่งวิธีการคัดมีอยู่ในเกมต่างๆเรียบร้อยแล้ว คนเหล่านั้นมาสร้างแบบอย่างพร้อมภูมิปัญญาที่ดี จากนั้นให้แบบอย่างและภูมิปัญญานั้นเนี่ยเรามาทำเป็นตำราทำเป็นสื่อนะครับทำเป็นศูนย์ฝึกหัด ศูนย์ฝึกหัดก็ขออนุญาตพูดซ้ำว่าให้เหมือนกับเด็กหญิงคนหนึ่งฉันอยากเป็นนักร้องนักเต้นที่แบบเป็นมืออาชีพอะสามารถให้ความสุขคนดูได้ ไปผ่านศูนย์นั้น เธอก็ออกมาแล้วเป็นได้ คือปกติเนี่ยถ้าเธอไม่มีครูไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก เธอก็ฝึกไม่ได้ ฝึกได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเธอผ่านศูนย์นั้น เธอก็เฉิดฉายได้เต็มที่ มีมาแล้วครับ เด็กผู้ชายอยากเป็นนักฟุตบอลก็ผ่านศูนย์แล้วก็เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมได้ เป็นเรื่องปกติ มันเป็นมีความเป็นมืออาชีพของมัน แค่นั้นยังไม่พอ หมู่บ้านนั้นตำบลนั้นอาจจะไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ครบวงจรด้วยภูมิปัญญาของการผสมผสานกันในเรื่องต่างๆเนี่ย แต่เราจัดทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมไปช่วยก็ช่วยได้ จากนั้นเนี่ย เราก็เลือกช่วย เราก็คัดกรองขยายพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ เครื่องมือวิธีการอะไรต่างๆ ได้อีกเยอะเลยครับ แค่นั้นยังไม่พอเราไม่ได้บอกว่าเราจะให้ ชุดเดียวนี้ไปช่วยคน แต่หลังจากที่หมู่บ้านนั้นตำบลนั้นหรืออำเภอนั้นดีขึ้นมาได้ อำเภอนั้นตำบลนั้นก็สามารถไปช่วยอำเภออื่นตำบลอื่น หมู่บ้านอื่นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นได้อีก โลกทั้งหมด ก็จะทยอยดีได้ง่ายๆแบบนี้แหละครับ แล้วผลดีที่จะเกิดขึ้น อยากให้ไปเติมเองครับว่ามันจะดีได้แค่ไหน คำว่าเซียนคืออะไรครับ คำว่าเซียนเนี่ยให้นึกภาพที่บอกว่า เราไม่ได้บอกว่าอยู่ดีๆคนเก่งคนดีจะเกิดขึ้น แต่เราบอกว่ามันนึกภาพที่ คนกลุ่มหนึ่งอ่ะ ฉลาดมาคุยกัน มาร่วมคิดร่วมทำนะครับพัฒนาไปเรื่อยแล้ว พัฒนาให้ไปในทางที่ดีอ่ะ ในกลุ่มคนนั้นเนี่ยก็มีคนที่เป็นคู่รักกัน ฉลาดที่จะ เปลี่ยนจากการร่วมเพศแบบในหนังโป๊ให้กลายเป็นการร่วมรักหลอมรวมนะครับให้จิตวิญญาณดีๆมาเกิดฉลาดเลี้ยงดูฉลาดหยอดโจทย์ที่ว่าครับเติมความท้าทายเข้าไปทีละนิดแบบดีๆเซียนในด้านต่างๆจะ เกิดขึ้นมาได้ง่ายมากเราไม่ต้องการให้คน ไทยทุกคนเนี่ย ผลิตเครื่องยนต์เขาเรียกว่าผลิตหุ่นยนต์ ที่เป็นสมองกลด้วย เขาเรียกว่า AI อ่ะหุ่นยนต์ฉลาดอ่ะพูดง่ายๆนะครับเหมือนในหนังนั่นแหละเราไม่ได้บอกว่าให้คนไทยทุกคนต้องผลิตได้แบบนั้น ไม่จำเป็นครับ แต่เราส่งเสริมให้ คนบางกลุ่มที่สนใจทางด้านนั้นนะครับให้เป็นเซียนไปเลย เป็นเซียนแบบดีๆแล้วพวกเราก็พึ่งพาเซียนทางด้านนั้นนะครับทางด้านการแพทย์ทางด้านการเกษตรทางด้านงานช่างทางด้านปัญญาประดิษฐ์ทางด้านการรู้แจ้งเห็นจริงเหมือนกับที่พระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าท่านบอกว่าลูกศิษย์ที่แท้จริงของท่านจะต้องฝึกอบรมตนเอง ดูจิตให้รู้เท่าทันตนเองควบคุมตนเองได้ดีแล้ว ก็จะมีความฉับไวในเรื่องของจิตใจ มีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นรู้วาระจิตของผู้อื่นคือรู้วาระจิตตนเองดีแล้วก็จะเริ่มรู้วาระจิตของคนอื่นพอเริ่มรู้วาระจิตของตนและคนอื่นได้คล่องดีแล้วเป็นคนดีแล้วเป็นคนรู้ว่า ไอ้นี่มันเป็นมายาไอ้การเกิดมาบนโลกนี้เป็นมายา ท่านถึงบอกว่าเธอ ไปสอนคนอื่นได้แล้วถามว่าทำไมคนที่ยังไม่รู้วาระจิตตนไม่รู้วาระจิตคนอื่นไปสอนคนอื่นไม่ได้เหรอท่านบอกว่า จะทำให้พระธรรมของท่านเนี่ยมัน <laughs> เขาเรียกว่าโดนดูถูกกับพูดง่ายๆนะครับคือสอนไม่ตรงใจเขา นะครับไม่รู้วาระจิตคนถูกสอนอ่ะมันก็จะทำให้คนมองว่าศาสนาของพระองค์ท่านไม่ดีท่านก็เลยบอกว่า เธอเป็นลูกศิษย์ฉันก่อนเธอจะไปสอนได้คนต้องฝึกตัวเองก่อนซึ่งวิธีฝึกของพระองค์ท่านก็แบบ สบายๆครับง่ายๆไม่มีอะไรวันหลังๆเราค่อยมาคุยกันเรื่องนั้นแล้วกัน นะครับแต่ที่ผมอยากบอกก็คืออะไร ทั้งเซียนทั้งแบบอย่างทั้งการคัดคนเนี่ย คือเราไม่ต้องไป ว่าใครว่าทำไม่ดีนะครับแต่เราแค่ล้อมรั้วแล้วสร้างแบบอย่าง มันเหมือนคุกอะครับคุกที่มีแนวคิดว่าจะเป็นการกันใครบางคนเพื่อไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่น อันนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นคุกเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการผลิต ปัญญาและคนที่มีความพร้อมนะครับไม่ได้บอกว่าจับคนมาขังนะครับแปลว่าอะไรครับไม่อยากฝึกไม่อยากลองไม่อยากสร้าง ก็ออกไปนอกรั้วก็แค่นั้นเองนะครับง่ายๆนี่คือแนวคิดของผมผมจะตั้งจริงๆกิจการพวกเราดีสมดุลก็จะตั้งแบบนั้นไม่ได้ว่าบังคับนะแต่ขอร้องว่า อย่าเข้ามาเหมือนว่าออกไปแล้วเนี่ยกว่าจะผ่านเข้ามาได้เนี่ยจะต้องผ่านเป็นชั้นๆนะครับนี่คือเฉลยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า อยากให้ไปลองนึกต่อเองนะครับถามว่าผมจะอธิบายตอนนี้โดยละเอียดได้ไหมก็ได้แต่พวกเราไปลองนึกต่อเองดีว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับมันจะดีแค่ไหนที่เราจะบอกวิดีโอนี้เพื่อให้คนที่มีกำลังและโอกาสเนี่ย คนที่เป็นคนเก่งดีและใจบุญเนี่ย ได้มาร่วมกันนะครับอยากให้ลองนึกดูครับ แล้วก็ถ้าบอกได้ ก็บอกต่อนะครับสำหรับผมก็คือ วิธีง่ายๆที่สุดก็คืออะไรแค่มีใจครับ แค่มีใจเนี่ยแค่มีใจมานึกเนี่ยก็คือการเปิดใจแล้วครับ การที่เรานึกและพยายามหาจุดที่มันจะดีได้เนี่ย มันก็จะเป็นคำตอบต่อไปผมจะขออนุญาตอธิบาย ทั้ง 1-11 นะครับ เป็นการคล้ายๆการอ่านนะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยไปลองนึกต่อเองว่า ทั้ง11ข้อเนี่ย ทำยังไงอะท่านถึงจะเข้าใจมัน แล้วก็ลองไปคิดเองว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่คืออะไรอยากให้จดจริงๆครับเรามาเริ่มกันเลยครับเครื่องมือนี้ครับเมื่อคนลองจริงแล้วนะครับการลองจริงลักษณะของมันก็คือมีความสนใจใส่ใจเมื่อคนสนใจใส่ใจ ก็จะมีพลังเพียงพอที่จะเริ่มเข้าใจแล้วจะยอมรับได้ จะเริ่มเชื่อนะครับแต่ต้องนึกต่อเนื่องมานานนะจะเริ่มเชื่อ บางคนจะไปเริ่มทำอะไรบางอย่าง การที่เราทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะคุ้นเคยมันเหมือนกับ การที่มีหลายคนนะครับบอกว่าเราเรียนหนังสือมาตั้งเยอะแต่เราจำไม่ได้แล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้ มันไม่เกิดประโยชน์หรอกครับถ้าความรู้ที่เราได้รับมานั้นเราไม่ได้เอาไปทำบางอย่างให้เกิดประโยชน์กับเราขึ้นมาจริงๆ การที่เราทำอะไรบางอย่างถ้าทำหลายๆครั้งเนี่ยบ่อยๆด้วยนะ เราจะเริ่มคุ้นเคย มันจะติดมันจะกลายเป็นลักษณะของนิสัยแล้วเราก็จะทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนกับคนที่ไม่เคยเล่นการพนันก็จะไม่ติดการพนัน แล้วก็จะไม่เป็นเซียนไม่เข้าใจเรื่องการพนันแต่คนที่เล่นมาตั้งแต่เด็กก็จะเป็นเซียนและทำได้ดีในเรื่องการพนันทุกอย่างครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติจนกระทั่งเข้าถึงอะไรบางอย่างนะครับเกิดเป็นคุณสมบัติเกิดเป็นการปฏิบัติที่ต่อเนื่องซึ่งถ้าใครมาทำแบบนี้นะในเครื่องมือนี้เนี่ยทั้ง11ข้อนี้นะครับก็จะเกิดคุณสมบัติและเกิดการปฏิบัติบางอย่างถ้าถามว่าบางอย่างนั้นคืออะไรผมตั้งชื่อว่ากิจการพวกเราดีสมดุลท่านครับ ถ้าคนส่วนใหญ่ครึ่งโลกอ่ะกลายเป็นนักฟุตบอลกันหมดเนี่ย จะมีตลาดรองรับไหม ถ้าคนครึ่งโลกเนี่ยกลายเป็นนักค้าออนไลน์กันหมด จะมีตลาดรองรับไหมกลายเป็นคนที่แบบไปขุดเหรียญอะไรอ่ะที่มีอยู่ใน เป็นโลกเสมือนอ่ะ ในคอมพิวเตอร์อ่ะไปขุดเหรียญกันหมดอ่ะ จะมีใครทำข้าวให้เรากินไหมอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ได้บอกว่าให้เลิกทำสิ่งเหล่านั้นนะครับแต่กิจการนี้นะครับ ทำได้ทั้งโลกเลยเอามนุษย์ต่างดาวอีกครึ่งหนึ่งมาทำนะครับมาร่วมทำเนี่ยกิจการพวกเราดีสมดุลเนี่ย โลกก็ยังเลี้ยงพวกเราได้แล้วพวกเราก็ยังอยู่กันอย่างมีความสุขแบบมีความสุขมากมีความสุขกว่าการค้าออนไลน์มีความสุขกว่าทั้งหมดนะครับมีความสุขกว่าทุกอย่างผมพูดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันด้วยตนเองก่อนผมจะอ่านให้ฟังนะครับข้อ1เจริญสติสติทั้งปวงนะสติ ตื่นรู้สัมปชัญญะอะไรพวกนี้นะครับลองไปหาเองนะครับการรู้เท่าทันการรู้จริงนะครับก็เจริญสติปัญญาให้ชนะตนเกิดความรู้สึกว่าพลังมา สุขรักคึกคักดี ทำให้เกิดขึ้นนะครับจะทำยังไงข้อ2ชัดเจนคล้ายๆกับว่ามีคนคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเขาจะเปิดร้านอาหารแต่เขาทำกับข้าวเป็น10 20 30เป็น100อย่างอ่ะทำเป็นหมดอ่ะ กับอีกคนนึง ทำกับข้าวอร่อยจริงๆแค่5อย่างแต่เป็นอร่อยมากขึ้นชื่อเป็นขึ้นชื่อของจังหวัดอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดก็ได้ ใครจะเลี้ยงชีพได้ดีกว่ากันครับ นี่แหละครับชัดเจนครับทำน้อยอย่างซึ่งมันจะมีอยู่3อย่างก็คือ4อย่างนะครับที่ว่าความชัดเจนของผมนะผมบอกแบบว่า ผมไม่คิดมากไม่พูดมากนะครับ ถ้าที่บอกว่าพูดมากเนี่ยเห็นไหมผมมาพูดลงในวิดีโอแต่ทุกวันนี้ผมไม่พูดกับใครมากนะครับมุ่งโฟกัสไปที่ผลภาพ มีพลังที่ชัดเจนข้อ2ไม่ผิดไม่ว่าแต่ขอเลือกนะแปลว่าผมไม่ว่าใครครับเราไม่มองว่าใครผิดด้วยแต่ผมขอเลือกนะ ข้อ3ครับตอนนี้มีแค่1คือชีวิตของคนเราทำหลายอย่าง แต่ตอนนี้ ผมเลือกที่ทำอยู่แค่1อย่างให้มันดีจริงๆให้มันถึงดีจริงๆอย่างเช่นถ้าผมอัดวิดีโอผมก็ตั้งใจนั่งให้ดีแล้วก็อัดวิดีโอให้ดีประมาณนั้นถ้าไปเดินออกกำลังกาย ผมก็ตั้งใจหายใจให้ดีมีสติในลมหายใจเซตท่าเดินให้ดีแล้วก็พยายามเดินให้ดีอะไรประมาณนั้นนะครับแปลว่าอะไรครับแน่นอนการเดินเนี่ยมันมีหลายอย่างแต่เราเซตให้มันมาเป็นองค์รวมของการเดินที่ดี คุณหายใจดีไหมท่าทางคุณดีไหมในการเดินนั้นๆอะไรไหมครับอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเราทำงาน งานมันจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างในการช่วยให้งานดีก็เซตให้มาเป็นองค์รวมของงานนั้นๆที่ดีไว้ข้อ4ครับพยายามติดเครื่องให้ถึงดี แปลว่าเราจะผลิตรถยนต์สักหนึ่งคันคันแรกของโลกเนี่ยมันยากมาก แต่หลังจากที่เรา สร้างเครื่อง รถยนต์ได้สำเร็จแล้วเนี่ย มันคือรางวัลของชีวิตเช่นเดียวกันครับอะไรที่เป็นงานชิ้นโบแดง เราต้องติดเครื่องให้ไปถึงจุดที่มันจะมีการพัฒนาและต่อยอด มันเหมือนกับคนที่เขาจับเรื่องสมาร์ทโฟน แล้วเขาร่ำรวยมหาศาลจากการขายสมาร์ทโฟนเนี่ย คิดดูคนไทยสิครับประเทศไทยของเราประเทศเดียวเนี่ย สมมติว่า เครื่องนั้นเนี่ยเครื่องละ 3-4 หมื่น ขายได้สัก2 ล้านเครื่อง แล้วเขาผลิตออกมาปีละรุ่นปีละรุ่นโอ้โหเม็ดเงินมหาศาลเลยนะครับคิดแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ ข้อ2นี่คือการยกตัวอย่างครับ ส่วนข้อ3ถึงใจดี ข้อ4ตัวเราดีพวกเราดีทั้งปวงทยอยดีข้อ5สติตรงหน้าข้อ6ร่วมกันดีข้อ7หลุมพราง ข้อ8รอได้ทันที ข้อ9ทดลองบวกต่อยอดข้อ10รู้ถึงเกิดที่ดีจริงข้อ11ฉลาดเลือกช่วย ท่านครับ อยากให้ไปลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะสร้างกิจการหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เราต้องให้คนเนี่ยที่จะมาร่วมกิจการของเราผ่านคุณสมบัติอะไรบ้างกิจการพวกเราดีสมดุลก็ต้องผ่านคุณสมบัติทั้ง11ข้อนี้ครับอยากให้ไปลองดูครับถ้าจะให้นึกง่ายๆก็คือ สมมุติว่า เราอยากได้นักฟุตบอลประเทศไทยนี่แหละไปแข่งถึงระดับฟุตบอลโลกเราจะ คัดคนประเภทไหนครับ คนที่มีฝีมือผ่านการฝึกมานานจนกระทั่งมีฝีมือที่มั่นคงคงเส้นคงวารับประกันว่าจะไปเอาถ้วยรางวัลมาได้หรือจะเอาคนที่สนใจแล้วฝึกแค่วันสองวัน สรุปง่ายๆคือต้องใช้เวลานานครับในการที่จะประทับคุณสมบัติทั้งหมดนี้นะครับ เข้าไปในตัวเราผมเองก็เป็นคนที่ปกติแล้วก็ไม่ได้ดีอะไรครับดีไม่ได้แต่สิ่งที่ผมทำง่ายๆก็คือจดครับเปิดดูคุณสมบัติเหล่านี้ทุกวันวิดีโอนี้ผมก็มาฟังบ่อยๆว่าที่ผมพูดไปเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่เพื่อให้ เกิดพลังนะครับ ที่จะประทับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไป อยากให้ลองพิจารณาคำว่ากรรมครับกฎแห่งกรรมเนี่ยท่านเชื่อหรือไม่ครับ เชื่อแล้วเนี่ย จะยังไงต่อไปครับลองถามตนเองให้ชัดเจนครับแล้วก็อยากให้ลองเล่นทั้ง11ข้อนี้เนี่ยลองขยายความลองคิดลองปรับนำมาใช้ด้วยตนเองก่อนที่จะไปดูเกมที่45ต่อไปขอบคุณมากครับ